อีกหมื่นหนึ่งหนึ่งท่าน
หนึ่งท่าน
ลูกค้าเสื้อขาวเปิดราคามาแล้วขอบคุณมากคุณลูกค้า สองพัน มาติดติดทางออนไลน์สี่พัน
เปลี่ยน
ออนไลน์ หกพัน ราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งเก้าหกไปแล้วเก้าแปดเก้าแปดมาแล้วมาแล้วมาแล้วที่ร้านมาไหมอีกไม้หนึ่งมาแล้วเช่นเดียวกันขอบคุณมาก
เปลี่ยน
สองแสน บาทเสื้อขาวขอบคุณมากเลยออนไลน์สู้ไหมสู้ไหมถ้าสู้ bid มานะ สองแสน บาทลานประมูลลูกค้าเสื้อขาว สองแสน บาท สองพัน ออนไลน์ค่ะ สี่พัน ก็ออนไลน์ค่ะ สองแสนสี่พัน ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ สองแสนสี่พัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสี่พัน บาท หกพันราคาเปลี่ยน
ออนไลน์
สองแสนหกพัน แล้วนะ สองแสนหกพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนหกพัน นับสองแปดพัน
นับสอง
หนึ่งหมื่นไหมล่ะทวนทวนหักได้ก็ bid ก็กดนะคะขอบคุณมากเลย สองแสนหนึ่งหมื่น นับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่น
นับหนึ่ง
นับสองสองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
นับสอง
ราคาเปลี่ยนค่ะ สองหนึ่งสอง สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน สี่พัน สองหนึ่งสี่แล้วค่ะขับสี่ขับโฟค่ะ สองหนึ่งสี่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นับสอง
นับสอง
หกพัน ราคาเปลี่ยนค่ะ สองหนึ่งหก ราคาออนไลน์ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดพัน ราคาเปลี่ยนทวนทวนไหมล่ะอีกไม้หนึ่งขอบคุณมากเลย สองแสนสองหมื่น แล้วค่ะ สองแสนสองหมื่น นับหนึ่ง สองแสนสองหมื่น
นับหนึ่ง
นับสอง สองแสนสองหมื่น ออนไลน์ สามศูนย์สองสองสอง ราคาเปลี่ยนค่ะ สี่พัน ราคาเปลี่ยนค่ะ สองสองสี่ ราคาออนไลน์ สองแสนสองหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสองหมื่นสี่พัน นับสองสองแสนสองหมื่นสี่พัน
นับสอง
ออนไลน์ หกพัน ออนไลน์ ราคาเปลี่ยนค่ะ มาขออีกสองไม้นะคะถ้าได้ สองแสนสองหมื่นหกพัน นับหนึ่งสองแสนสองหมื่นหกพัน
นับหนึ่ง
นับสองสองแสนสองหมื่นหกพัน
นับสอง
ออนไลน์ สามศูนย์สามห้าแปด สู้ต่อไปต่อราคาได้ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทออนไลน์นะคะนับ สามขายค่ะ
สองแสนสองหมื่นหกพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามห้าแปด สามศูนย์สามห้าแปดประมูลไปสองแสนสองหมื่นหกพันบาทขอบคุณมากค่ะ